Hollow Knight? É da hora esse jogo? Quanto que é? Gente,
การจะเป็นเศรษฐีมันยากจริง
โอ้ยกว่าจะเป็นนะเพื่อน เราวางแผนว่าต้องรีบไปเก็บไอ้เก็บเงินเยอะๆเออตั้งแต่เล่นมาลืมดูพยากรณ์อากาศอะ
วันนี้ฝนตกดี กูดูให้เมื่อกี้แล้ว
ว่า
แม่งฝนตกวันนี้อะไร โอ้โหบ่อน้ำแม่งโคตรลึกเลย ช่วงเวลาฝนตก
เอ้ย
ดวงวันนี้อืม
อืมไม่ต้อง
โอเคไม่ต้องรดน้ำ
รดน้ำต้นไม้ละไอ้เหี้ย
เอาทำอะไรกันดี
สบายแล้ว แต่งบ้านเอ้ย
นะ
วันนี้ถางดีกว่าถางของดีกว่า ถางหญ้าดีกว่า ทำทางเดินนี้เหี้ยเนี่ยมึงดูกูเป็นตัวอย่างเนี่ยกูถางบ้านถางอะไรเนี่ย
ไม่เจอ ไม่ดูอ่ะ
<laughs> ทำร้ายไอ้เหี้ย โคตรทำร้ายเพื่อนไหนไปหาตรงไหนไว้ตาลืมไปแล้ว
เงินต้องมาก่อนไอ้
เออเข้าใจเงินต้องมาก่อนแต่ทางเดินอะเราเดินออกไปลำบากเพื่อน
เออใช่
เนี่ยหอย
เออตกปลาไหลเพื่อน
โอ้ยปลาไหล
หน้าฝนหน้าฝนไงเพื่อน
แม่งไปจะตกได้จะตัว
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเจอไข่เว้ยกูเจอไข่อะไรบางอย่างเว้ย
อุ้ย ยังไงลุง
ไข่แล้ววะ
ชื่ออะไรวะ G A
เพราะแล้วมัน
G E O
เออโชว์มาให้ดูดิ
เนี่ย
คือแร่อะไรไม่ใช่แร่ดิมันคือเอาของไว้กระเทาะ
เนี่ย
มันจะมีของข้างใน
ไอ้นี่อะไรอะ เออมันเป็นหินที่ข้างในมีของอยู่อะมีพวกแร่อะไรเงี้ย
เออ ไปให้ร้านตีเหล็กนะให้เขาให้
อืม
เสียตังค์กันนะ
ไปลุงก็ตีอะ
เดี๋ยวกูขอตกปลาก่อนดิ
ให้ตกได้ตก
ตกในบ่อ
เออหาเงิน
ปลาว่า
อ้าว
ถ้าไปแล้วหลุด
ตกในบ่อส่วนตัวไม่ได้เหรอ อ้าวตกในบ่อส่วนตัว
ได้แต่จะได้ปลาแล้วหรอไม่รู้นะ
ได้ขยะเพื่อน
ส่วนบ้านจะเป็นขยะมากกว่า
อืม
เอาน่าดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
เขาเอาขยะไปขายอะไรแต่คนเก็บขยะ
ขยะ ขายได้เหรอเพื่อน
ไปเก็บให้หมดไอ้เหี้ย อะไรไม่จำเป็นเก็บออก
เอ้าหลุดไอ้ห่า
อ๋อ
เนี่ยเราลง เรายังไม่หาไม้300อันเลยซ่อมสะพานตัวนี้มีของเยอะ
เออ
ไม้มาลมเลย
กูมีไม้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะเอาปะล่ะ
มา เท่าไหร่
กูมีอยู่50กว่า
ไม้300นะเพื่อน
300นะ
เออก็มีอยู่ครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วเดี๋ยว
ไอเราก็นึกว่าร้อยเท่าไหร่ไหมเพื่อน
50
อืม
เอ้ยเดี๋ยวลองไปถามไอ้ในร้านดิมันขายปลาได้ตัวละเท่าไหร่วะ
ไม่ขายเองอะไรเหี้ยแล้วมันมีตู้ขายอยู่
ขายเอง อืม
มึงเห็นไหมเนี่ยตู้หย่อนข้างบ้านกูไหน ถ้าเราของไปไว้ได้แล้วให้เงินมา
หมายเพื่อนลองเล่าความเปรียบเทียบระหว่างขายอย่างนี้กับขายในกล่องอ่า
ไปกูตกด้วยละไป
ว่าราคามันต่างกันอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียอะไรวะ
อืม
มึงหลอนแล้วเหรอ
ไม่เมื่อกี้
เมื่อกี้น่าจะมีเสียงเลยไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก นายกนายกนายก มันไม่อยู่
เออซาดีนี่
หาหญิงก่อนหญิงคืออะไรวะเอาหอยไหมครับ
เมื่อไหร่จะมาวะ
อะไรไม่วะ อ๋อไม่อยู่ไปไหนวะ
สวิงแม่งเลย
เพื่อนจีบสาวอยู่เหรอเพื่อน
ใช่ใช่กำลังหาอยู่นี่ ตัวกูเป็นผู้หญิงนี่หว่า
หาเงินสู่ขอ
ตัวกูผู้หญิงนี่หว่า
เออ โอ้โหเพื่อนสาวผู้หญิงแต่งงานแบบยูริอ่ะเพื่อน
ยูริสายยูริต้องมาแล้ว
เออสายยูริอ่ะเพื่อน
เอ้าไอ้เหี้ยตกปลาไม่เป็นไอ้เหี้ย
ตกปลาไม่เป็น
ไม่เมื่อกี้มันขึ้นเตือน
กดแล้วรอ ขึ้นเตือนรีบกดเลย มันจะมีแถบเขียวๆใช่ไหมล่ะมึงก็กดค้างอะไรเงี้ย
ไม่กูก็
ให้ตรงกับตัวปลาอะ
กด
ฮะ
ไม่กูกดไอ้พอมันขึ้นเตือนปุ๊บกูกดไม่ทันนี่
อืม
กดให้มันทันดิคือตึ๊บคือกดเลย
ไม่ได้แล้ว
มา
เอ้าไม่ได้โถเอ้ย
ตกยากอยู่ตัวอะไรวะ
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ของกูอะของกูอะยังไม่ได้สักทีอะ
ไม่ยังไม่ได้เข้าบันทึกอ๋อยังนี่หว่า
โอ้โห ตอนนี้บ่าย 3แล้วใช่ไหม
ใช่บ่าย 3แล้วตอนนี้
อืม
โอ้ไม่ทันว่ะไม่ได้ว่ะ เสียดายไปแล้วกลับบ้านเดี๋ยว
ไปดูไปทำความรู้จักคนในหมู่บ้านมันก็ได้เพื่อนอืม
คนไม่นอนอยู่ในบ้านหมดเลยเยอะตอนนี้ฝนตกไม่น่าจะมีใครออก
ไม่มีใครออกอ่ะ
ไม่มีใครออกนอกจากพวกเราสามคน
ใช่
ไปนี่ดีกว่าเออไปซื้อกระเป๋าดีกว่ากระเป๋า
ยังร้านนี้ร้านปิด
ร้านปิดแล้วมันก็ตอนนี้มันซื้อไม่
อ๋อ
เอ้ยวันนี้ใช่วันนี้วันหยุดร้านหยุดอ่ะ
ได้ด้วย อืม
หยุดทุกวันพุธ
แล้ว ตอนนี้มันซื้อไม่ได้ด้วยเพราะเงินไม่พอ
ใช่
แม่งไม่พอ
ราคาแรกเริ่มเท่าไหร่นะ
ไปแล้วกูไปถางป่าดีกว่าไอ้เหี้ย
2,000บ้างประมาณ
ไปถางป่ารอดีกว่า
เราจะไม่ถึงพันเลยตอนนี้
เอาล่ะกูไปเยี่ยมพ่อตาแม่ยายเลยกู ฟังตัวไอ้สัส
หวัดดีตู้ซับมานี่เอาปลาไปขายไหม เอาปลาใส่ปลาไปยังวะ
มันก็ดูดิ
โอเคใส่ไปละไปดูด้วยนะมันมีปลาขึ้น
หึตอนขายก็รอดูตอนนอนอ่ะ
เมื่อกี้ขอไม้เท่า เดี๋ยวนะ
ไปโมงเช้าก็รู้เองอะมันกี่บาทมันก็รู้เองอะเราได้เปล่า
อืม
เดี๋ยวดูให้ไม้เท่าไหร่จะเอาไม้ใช่ไหม มีไม้อยู่49อ่ะเดี๋ยวไปตัดเพิ่ม
โอ้
ไม่เป็นไรกูเล่น Minecraft บ่อย
อืม อ่ะไหนๆก็ยังมีเวลาเราก็ลองตกปลาดูก่อนอืม
ตัดไม้ทำลายป่าเอ้ยไม่เรียกว่าทำลายป่าเรียกว่าถางดีกว่า
โอ้
เอาไอ้เหี้ยไม้ติดขอบโถย
เดิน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 
คราวนี้เป็นเวลา1 ทุ่ม
โอ้ยไม่เป็นไร เฮ้ย หลุมศพใครวะ
โอ้เราเนี่ย รู้สึกใครรู้กูเราเนี่ย
อ๋อปู
ที่พวกเราเล่นเล่นอยู่เล่นไปเสมือนเป็นญาติกันอยู่อะ
เออ
อ๋อ เป็นญาติ คุณเป็นญาติฝั่งไหนครับ
<laughs>
ถ้าเราไปปลูกคนเดียวกันนี่
เออเนอะ
เดี๋ยวนะ ดูไฟก่อนว่าครับต้องใช้อะไรบ้าง
ได้มา3 อันแล้ว
ทอชต้องใช้ไม้ โอเค
2 ทุ่มแล้ว
เปิด แป๊บนึง แป๊บนึงกูขอครับไอ้นี่ก่อน ครับท็อตก่อน
เก็บอะไร
ฉันก็ได้แต่ถามป่า เฮ้ย ไม้กูอาจจะได้ครบ101แล้วนะ
มามา
มาเอาที่บ้านกูเฮียหล่นน้ำไปครึ่ง
มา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  ไหน
มานี่ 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 มานี่
โยนมาโยนมา
โยนกดอะไรนะ
แล้วก็ออกมากด E แล้วก็โยนของมัน
อ่ะ
เออนั่นแหละ
โยนไปละ เก็บแล้วใช่ไหม
อืม
100 กว่าพอไหมเนี่ย อันชีวิตอันแสนสุขในการเป็นเกษตรกร
โอ้โห
ตกตะกอนนั่นมึงไง
<laughs> ไม่ กูต้องเป็นฆาตกร
ตะกอน ซ่อมเรียบร้อย
ซ่อมแล้วละ
อืมและของทั้งหมดก็เป็นของกูคน
<laughs> โคตรชั่วเลย
ไม่เป็นไรเพื่อน เอาไปเลย เอาไปเอายก
เดี๋ยวเอาปลาไปขายต่อก่อนอื่นเราไปร้านค้าแป๊บเอาเมล็ดมาดิ
เออ กูมีอยู่500กว่าๆซื้ออะไรได้บ้างวะ
นี่500 กว่า
<laughs> มึงยังไม่ขายเลยเหรอเพื่อนถามหน่อย
ไม่ กูยังไม่ได้ขายอะไร ตอนเนี้ย
แล้วปลาและปลาที่ขายไปอยู่ไหน
หึ
ปลาที่ขายได้30 บาท
เออนั่นแหละ30 บาทจดแต่งไว้ยี่
ไม่มีพืชผลอะไรให้เก็บไปขาย
เก็บของป่าดิยี่
หาของป่าอยู่นะเพื่อนเรายังไม่ได้ไปอีมุมตรงนั้นอ่ะเออเดี๋ยวไปร้านค้าก่อน
เนี่ยทิวลิปใช่ป่ะ ทิวลิปเดี๋ยวนะเป็น
มี quest ว่ะเพื่อน
โปรโต้ปลูกไม่ทันไอ้เหี้ย
โปเตโต้ไม่น่าจะปลูก
แม่งก็ปลูก 6 วันไม่น่าทัน
อืม
วีนี่มันก็ผมใส่ดูดิ กระเป๋า2,000เองไง
อืมเราก็รู้จักเรียบร้อย
นี่เข้าสู่วันที่ 4แล้วไอ้เหี้ยยังเหี้ยอ๋อไอ้เหี้ยมานาหมดอีกแล้ว
ทำเหี้ยอะไรแล้วนะหมดดิ
ก็บอกแล้วกูถางป่าอยู่ บอกแล้วชีวิตกูมีอยู่แค่ถางป่าแค่นี้แหละ
ไหนมีอะไรขายบ้างอืม
เนี่ยกะหล่ำปีขายดีนะ12 วันเนี่ยคุ้มมัน
อืม
เสียของไม่มีของ
เดี๋ยวก็มี quest ให้เอาของนี้ไปให้ไม่ใช่เหรอใช่ไหมจำไม่ผิด
ทิวลิป ทิวลิปด้วย
โอเคเสร็จละ
จาก800เหลือมาเหลือ300กว่าบาทเหลือ55 บาทเรียบร้อยตังกู
มาอย่าไปหาของขายกันเพื่อน
โทษนะเอาเก็บเรื่อง นายก
โย่
ว่าไง
อืมเอาของไปขาย
ไปตกปลาต่อแล้ว
อืม
นายกทำเรื่องอะไรดีกันเนี่ย
เราว่าตาไม่น่าจะเป็นเกษตรกรแล้วเพราะว่าจะเป็นชาวประมงแทนแล้วอะเพื่อน
ไม่ก็บอกแล้วชีวิตกูมีอยู่แค่ถางป่ากับตกปลาเนี่ยแหละ
<laughs> กูแบบว่าเปลี่ยนจากการมึงเพื่อนกูเป็นชาวประมงไปแล้วอะ
ไอ้เหี้ยชีวิตกูมีค่าอยู่แค่เนี้ย
เฮ้ยผมเป็นชาวประมง เกิดใหม่ทันทีเป็นชาวประมงไปแล้ว
<laughs> โอ้โหเรื่องอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
แม่งลืมหมดแล้ว เนี่ยของขายก่อน ต้องปลูก หนึ่งสอง สี่ห้า สี่ห้า หนึ่ง สี่ห้า แล้วก็วาง กระหล่ำ แล้วก็
เงินนี่มันช่างน่ากลัวจริงนะเพื่อน
ได้
เฮ้ยแล้วจะรักษาระดับยังไงวะ
อืม
รักษาระดับ
ระดับอะไร
ไอ้เขียวๆอ่ะ
ก็ขึ้นขึ้นลงลงดิเฮีย
ไอ้เหี้ยขึ้นขึ้นลงลงยากไอ้สัตว์เดี๋ยวจะไม่เป็นไอ้เหี้ย ไม่ชิน
เรียนรู้ไปเพื่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวก็นี่เอง
แบบนี้อ่ะ
รดน้ำต้นไม้รดทีมานาไปแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้นะไอ้พวกนี้น่าโตแล้วล่ะ
ไอ้พืชอันนั้นน่ะใช่ไหม
อืมไม่แต่ว่าแรกมันจะโตแล้วพรุ่งนี้ก็โตแล้ว
อืม
เริ่มมา
ไป ไปหาเงินต่อหาอะไรทำเงิน หารายได้
เงินไม่เหลือ55 บาทแล้ว จาก 800 ไม่เหลือ55เงินมัน
40 บาทอะ
ได้พันหน้ากลัวจังวะ
อ้าวเหี้ยไม่ทันเนี้ยกดไม่ทันเนี้ย
ถ้ามันขึ้นสุดแล้วก็ผ่อนลงให้มันตรงเลย
ออกหมดเวลาเยี่ยมหมอแล้วเว้ย
เอ้าไม่ทันเนี้ย
สวัสดีเพชรนี
โอ้ย
นี่อยู่ไหน
อยู่มานั่ง หน้าร้านไอเนี่ย เออนั่นแหละ
นี่นั่ง นั่งคุยด้วยอ่ะ
<laughs> โอ้ยจีบเพื่อนที่รีบไปจีบแล้วเพื่อนเอ้ย
ไปทำงานละกูนั่งเล่นละ นี่ไงเอเลียส
quest เราเหลืออะไรวะเนี่ย โอ้โหเราเพิ่งจะทักไป19คน19คน
กูเพิ่ง14 คนเอง
เซฟจะไม่ได้ทัก
โอ้ยได้ของบริจาคด้วยเว้ย
เพื่อนไปตกตรงนี้ก็ได้เพื่อนใจนี่
โอ้ยไม่ได้อีกแล้ว
การตกปลาเรื่อง
สวัสดีวิลลี่
เฮ้ยนี่นี่นี่มีบ่อตรงนี้ปุ๊บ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 
เออ แม่งเอ้ยไกล ได้สาหร่ายมาแต่ไกลเลยเพื่อน
เอ้ย มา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 
ปล่อยเพื่อนไป
โอ้
ปล่อยเพื่อนไปทีนี้
เอ้ยเอา อ่า จะได้แล้วแม่งเฮ้ย ตัวเดียวไม่ตกยากจังวะ
1 ทุ่มแล้วนะ
เออ1 ทุ่มยังไม่2 ทุ่ม
วิปลาเลยวะเรลลิ่ง
เฮ้ยกอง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 
มีตก มีตกปลาข้ามหัวผู้ใหญ่ตก
โอ้ ได้อะไรอะกอง
แม่งแต่ละคนตกปลาได้ตกปลาได้ไอ้ที่กูตกไม่ได้เลยอ้าว
เฮ้ยได้เหล็กเพื่อน
นั่นแหละ
สาหร่าย
ปลาสาหร่าย
เก็บไว้เพื่อน
สาหร่ายสาหร่ายวาตาเมะ
สาหร่ายมีประโยชน์นะบอก
มีประโยชน์อะอืม
ดูไปขยะให้นั่นแหละ
<laughs> ซื้อไปขยะแต่ใช้เป็นประโยชน์ได้อะอ่ะ
นี่ไม่งั้นเนี่ย
ไหน
ต้องตรงนี้เลย
ฟึบ
นี่ปลาตกปลาซ้อนรู้จักเปล่าซ้อน
กลัวเหี้ยเลย
ของใครว่าแม่งขึ้นเหมือนกัน
<laughs> กูกูกู กูด้วยอีกอะ ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่ง อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ขึ้นเหมือนกัน
กิ่งไม้เอามาทำไมวะ
ทุกวันศุกร์นี่จะมีคนรวมตัวกันที่ร้านนั่นใช่ไหมร้านเราเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปกลับบ้านแล้ว
เฮ้ย บัส อีกตัวนึงไง
อะไรเนี่ย
ขยะนะ
ขยะทั้ง เขียนได้รัวๆได้รัวๆเออได้เงินแล้วเพื่อนเอ้ย
นิ่งกันกำลังมา
อื้อ
นี่ เออลิงเอาโอ้สีทองด้วยเว้ย
โหดาวทองเลยเพื่อน
เอาทองขายได้ดีนะ
หาของก็ขี้ยากของซื้อขาย
ถ้าดาวม่วงนี่แม่งจะสุดยอดมาก
เออจริง
เฮ้ยสมบัติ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  ปลาต้องได้สมบัติต้องเอา
อุ้ย ดาวเงินอย่างเดียวเพื่อน
สมบัติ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 ปลาก็อยากได้ของก็อยากได้
ปลาก็อยากได้สมบัติก็สมบัติก็ยังอยากได้อยู่เออ
ไอ้เหี้ยตัวยากว่ะ โอ้ย
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวนะเติมน้ำยังไงวะเติมถังน้ำยังไงวะ
ไม่ได้ ไปที่บ่อดิแล้วก็
ไปที่บ่อเพื่อน
อ่า
คลิกขวาบ้างปิด โอเคร้อยละแม่งได้อะไรวะ
เห็นได้เลย
ที่ขวาที่ซ้ายสักอันหนึ่งอะ ไปที่บ่ออะใกล้ๆบ่อ
เดี๋ยวจะหมดเวลาวันละ
โอเคได้ละได้ละ
ขวาจำ
ได้แร่ไว้ได้แร่เงินได้แร่ทองได้แร่
โอ้
ได้เหล็กได้เหล็กได้แร่เหล็ก
ได้ของแลกเลยกับเพื่อน
อืม
กูก็ได้ ไปกลับบ้านกลับบ้าน เรามาทำอาชีพชาวสวนชาวไร่ชาวสวนกันเพื่อน ชีวิตจริงอะทำอะไรอยู่ <laughs> อย่าพูด
นั่งอยู่บ้าน
รู้จริงรู้จริงอยู่บ้านครับ
ถึงเลย
โอ้เที่ยงคืนแล้วเว้ย
เอออย่าหลับนะ ไม่ทันโว้ย
คุณหลับไปละคุณหลับไปละ
หมดเวลาในกี่โมงครับเพื่อน
ตีสองอะตีสองอะหมดสติตรงนู้นอะ
เที่ยง
อืมเฮ้ยกูจะถึงไหมบ้านกูอยู่ไกลด้วยประเด็น นอนนอนนอนทันยังไม่ได้ขายเลยเพื่อนหาลาก
เฮ้ยไม่เป็นไรขายวันหลังก็ได้
เอาเถอะ
วันหน้าวัน
ของยังไม่ทันขาย
หลังก็ยังมี
เดี๋ยวค่อยขายดาวเงินเนี่ยดาวเงินขายได้ราคาดีอยู่นะ
นี่ ไม่เหลือแล้วเว้ย
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
ได้ทุนคืน ได้ทุนมา 400 กว่าบาท
ดูแต่